สวัสดีอีกรอบหนึ่งสาวๆ ตอนนี้ขานี่จะกลับแล้ว แม่ก็เลยต้องติวขานี่ให้คล่องนะลูกเนาะ เพื่อไม่ได้เกิดการสับสน อันนี้จะมีตบมีทุบยังยังไม่มี เพราะว่าอันนี้เป็นพื้นฐานขาเปิดประตูลม พื้นฐานขาเปิดประตูลมเนี่ย ลูกจะต้องนวดให้ได้อยู่แค่ ห้าถึงเจ็ดนาที เข้าใจความหมายยัง แล้วตอนนี้ลูกยังไม่ได้เข้าทานนวดเลยแม้แต่นิดเดียว ลูกเพิ่งอยู่แค่ล็อกแรก นั่นน่ะ ลูกเบิ้งนั่นน่ะ นั่นน่ะ ลูกเพิ่งอยู่แค่ ขั้นตอนที่สอง เห็นยัง ขั้นตอนที่สองแค่นั้นเองนะนะลูก เห็นบ่ ลูกยังเหลืออีกแค่ขั้นตอนพุ่นน่ะ ลูกคิดเบิ้งเอา เออ นั่นแหละ ไป เอาขั้นตอนเปิดประตูลมให้แม่นซะก่อนลูก ไปอีลากระบายน้ำลูก
ขออนุญาตสัมผัสร่างกาย
อีลากระเบิ้งว่าถ้ามันขัดเด้อลูกเด้ออีลารีบบอกเด้อลูกเด้อ โน้มมา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อีลาทองน้ำเอื่อยไว้พร้อม
เปิด เปิดประตู
ใครหยัง ใกล้หยัง
ใกล้สิทธินี
เออ อย่านอกเหนือ นับหนึ่งถึงห้า อันนี้คือจังหวะของมันลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง
มันอีหลักเบิ่งวันหนึ่งมันอยู่จุดจังใดลูกเข้าใจความหมายบ่ อืมเบิ่งไว้ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลาง
บังคับเลือด
บังคับเลือดและความร้อนไปทั่วขา
เขาล่องน้ำเต้า เข่าตรงใต้คอพับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่บังคับเลือดและความร้อนเข้าข้อพับ
บังคับเลือดและความร้อนเข้าข้อพับ ห้ามเอามือจับ ห้ามเอามือจับขาเข่าสองข้าง เพราะฉะนั้นเขาต้องรีบจับลูกค้าไว้มันปิดแม่นบ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าสี่บังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่หัวเข่า
เข้าข้อพับ
เข้าข้อพับ
มันจะเข้าข้อพับลูก ถ้าหัวเข่ามันจะเป็นนอนความ
หนึ่งสองสามสี่ห้ากลางบังคับเลือดและความร้อนไปฝั่งตรงข้าม
เข้าใจความหมายบ่ ถ้านอนหงายมันจะเป็นข้อพับ มันจะเป็นข้อ มันจะเป็นหัวเข่าบ่ได้ลูก มันจะต้องเข้าข้อพับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งบังคับเลือดและความร้อนเข้าสู่ข้อเท้า
เป็นโน้มปลายเท้าเลื่อนตัวลง โน้มปลายเท้านี่ที่สบายสันหน้าแข้ง กำ
หนึ่งสองสามสี่ห้าโน้มปลายเท้า
โน้มปลายเท้าสบายสันหน้าแข้ง
สบายสันหน้าแข้ง หนึ่งสองสามสี่ห้าดันปลายเท้าสบาย
ดันปลายเท้าสบายปีน่อง
ปีน่อง
เท้าทับกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เท้าทับกันมือทับกันสบายแนวตาตุ่มด้านนอก
ด้านนอก
ของเท้าด้านบน เวลาไปกดกันกระเบื้องให้มันได้ลูก
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เท้าทับกันมือทับกันสบายแนวตาตุ่มด้านนอกของเท้าด้านบน กดจุด แยกขาออกดีๆ นู่ย่อเข่า
หนึ่งสองสามสี่ห้ากดเส้น
หนึ่งแนว
เส้นกลาง
นิ้วกลาง ย่อเข่าลงหลายๆส่วนมือนิ้วโป้งนิ้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กดกลางแนวนิ้วกลาง
แนวนิ้วกลาง
เวลาเบาจะเบานอกเหนือแม่ลูก ถ้าเบานอกเหนือแม่มันจะงง
หนึ่งสองสาม
เอาปลายนิ้วจิ้มนิ้วตรงเอ็นแอน กดสี่
แนว
แนว นิ้วกลางบริเวณตรงนี้จะเป็นเขตสะท้อนของอัณฑะและรังไข่ กดชีพจร
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กดชีพจรข้อเท้า หนวดแนวเส้นรอยหวาย อย่าเพิ่งคึง โป่งดันไปแห้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กดเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรง
ไส้ใหญ่ส่วนตรงหนึ่ง
ดันแห้งแยกขาออกดีๆ ปิดโป่งดันไปแห้ง มีแห้งไหมล่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
กดเขตสะท้อนของท้องน้อยและลำไส้ใหญ่ส่วนตรง
กลาง
อืม